สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอยู่กับสวนกล้วยหอมทองนะครับเด้อพี่น้อง ครับผมเดี๋ยว ขึ้นไม้ก่อนครับผมพี่น้องขึ้นไม้ มา ขึ้นไม้ค้ำกล้วยนะครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยแปลงเก่านะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับผมกำลังเก็บสวนเลยครับผมพี่น้อง กล้วยท้ายสวนก็ ยังอยู่ประมาณ จัก 3-4 เครือนี่แหละครับผมพี่น้อง เพราะว่าตัดขายไปน้ำแน่แล้วเนาะครับผมพี่น้องใกล้จะเบิดสวนแล้วครับผม ทยอยตัด เครือออกให้เบิดนะครับผมพี่น้อง เพื่อจะลง ค้ำแปลงใหม่เนาะครับเนาะเพราะว่า ก็ยังบ่หลายครับผมพี่น้อง ส่วนแปลงใหม่ที่ค้ำไปก็ส่วนหลายแล้วครับผม แปลงใหม่ที่ผม ค้ำไปอยู่ทั้งหอน้ำครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมขอวางกล้องแล้วกันนะครับผมพี่น้อง เพื่อพี่น้องจะได้เห็นผมขึ้น ไม้ค้ำกล้วยนะครับเนาะ นี่ครับผม ก็จะกองมาไว้ท้ายสวนนะครับผมพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมขอวางกล้องให้พี่น้องได้ชม กับการทำงานของผมแต่ละวันนะครับผม นะครับผมพี่น้องโอ้ย เกิดน้ำไหลก็จะบ่ทันเนาะครับเนาะเบา เร็วแน่ครับผม นี่แหละครับผมพี่น้อง กับอาชีพ ของคนทำสวนกล้วยเนาะครับเนาะ กับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยววางกล้องให้พี่น้องได้ชม แล้วกันนะครับผม ภาพอาจจะ สะท้อนแสงแน่นะครับเด้อพี่น้องต้องขออภัยครับผม ผมขอวางกล้องไว้ประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้อง ผมก็จะวางไว้ รถไถ รุ่น36เนาะครับเนาะ กับการทำงานของผม ในแต่ละวันครับผม ภาพก็จะประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้อง โอ้ไม้แข็งดีตัวละ ไม้จะเป็นไม้เก่านะครับเด้อพี่น้อง ไม้เก่าที่ใช้งานได้อยู่ต้องก็จะเลือกเอา ไม้ที่แข็งแรงแล้วกันแล้วครับผมพี่น้อง ไม้ที่มันแข็งเนาะครับเนาะ ชีวิตในแต่ละวัน ตื่นกันมาสู้กับงาน นี่แหละพี่น้อง กับการขึ้นไม้ของผม จะขึ้นไล่อยู่ครับผมพี่น้องไม้ เพื่อจะเอาไปแปลง ที่จะค้ำครับผมพี่น้อง แปลงที่จะค้ำในของผม จะมีอยู่500 ถึง 600ต้นนะครับเด้อพี่น้อง500 ถึง 600ต้นครับผม นี่ภาพบรรยากาศในสวนกล้วยของผม เป็นกล้วยแปลงเก่านะครับเด้อพี่น้อง เป็นการปลูกกล้วยแปลงเก่า ผลผลิตของผมกะ นี่ประมาณนี้แหล้วครับผมพี่น้องนี่ กะพ่อได้ครับผม พ่อได้ใส่สอยเนาะครับเนาะ ถือว่าลูกสวยกะถือว่า ค่อนข้างที่ดีอยู่ครับผมพี่น้องค่อนข้าง ราคาดีอยู่ กล้วยประมาณนี้ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ขายโลละ25 บาทครับผม แต่ถ้าช่วงตรุษจีน ราคาอาจจะขึ้นนะครับผมพี่น้องราคาอาจจะขึ้นเนาะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ครับผม จะถูกจะแพงเนาะครับเนาะ ต้องเบิ่งที่ผลลูกกล้วยครับผมพี่น้อง ผลผลิตของเฮา ลูกกล้วยเฮามัน บ่งบอกราคาประมาณใดก็ประมาณนั้นแหละครับผม นี่ไม้ค้ำกล้วยเป็น ไม้ เก่าครับผมไม้เก่าจากสวนนี่แหละ ทางสวนจะบ่ได้ จ้างคนเข้ามานะครับผมพี่น้อง จะเฮ็ดเอง เลยนะครับผมพี่น้อง จะเฮ็ดเอาเองเลย เพราะว่าการปลูกกัน ดูแลต้นกล้วยนะครับเนาะ แม้กระทั่ง ได้พร้อมตัดเครือไปแล้วครับผมพี่น้อง ทำการตัดเองทั้งเบิดเลยครับผมพี่น้อง พอจะปลูกในสวนหลายอยู่ครับผมพี่น้อง กับการดูแลที่เฮาเฮ็ดประจำนะครับเนาะ กับสวนกล้วยหอมครับผม ปลูกหลายได้หลายแล้วครับผมพี่น้อง กับการดูแลที่เฮาถึงครับผม ดูแลถึงมันก็เฮาก็เฮ็ดได้ครับ สามารถเฮ็ดได้แล้วครับผม บ่จำเป็นต้องจ้างคนเนาะครับเนาะ เข้ามาในสวน ถ้าเฮาจ้างแล้วเฮ็ดงานเฮาบ่เต็มที่มันก็นี่แหละครับผมพี่น้อง กับการจ้างที่เฮาที่จะเสียไปนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ครับผมพี่น้อง แล้วแต่สวนที่จะว่าจ้างเนาะครับเนาะ แต่ว่าสวนผมบ่มีการจ้างเลยครับผมพี่น้อง ทำเอาเองครับผม เพราะว่าแต่ละมื้อก็อยู่กับสวนกล้วยแล้วครับผมพี่น้อง อยู่กับสวนกล้วยบ่ได้ไปทางใด อยู่กับสวนกล้วยครับผม มีความสุขกับสวนกล้วยเนาะครับเนาะ ก็ทำสวนกล้วยได้แล้วครับผมพี่น้อง กับประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้อง ถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 22 ธันวาคม 2567 นะครับผมพี่น้อง ใกล้จะปีใหม่แล้ว ต้อนรับปีใหม่ 2568 นะครับเนาะ กับประมาณนี้ครับผม ช่วงตรุษจีนรับรองว่าราคาขยับขึ้นแน่นอนครับผมพี่น้อง ช่วงตรุษจีนเนาะครับเนาะ ช่วงที่กอบโกยเงินทองครับผม ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไม้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปชมเบิ่งแปลงใหม่แล้วกันนะครับผมพี่น้อง เอาไว้เป็นคลิปหน้าเนาะครับเนาะ กับการถ่ายทำในครั้งนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมด้วยดีเสมอมานะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม